ย
สวัสดีพี่น้องครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ มาย่างกับอัน คนโอ้ยแม่นคนบ่นี่
คนจ้า คนนี่แหละจ้า
น้องบอสบุษกี
บีบุษกร โอ้ยตลกค่ะพี่หนาไม่ต้องเป็นเรื่องพระเอก
เอาเสียงก็เป็นจั่งซั้นเสียงก็เป็นจั่ง
แหบมหาเสน่ห์เนาะไม่รู้จักหรอ
แหบหยังเกาะ
แหบมหาเสน่ห์
เนี่ยแหบมหาเสน่ห์คือย่างไว้หลายโอ้ยเข้ากล้องมันเป็นบุญกล้องแหน่
เอาเขาคือบรัดหนาหัน
ออกลมอยู่บ่ วันนี้เรามาเดินกับเอ่อนางเอก
เว้ย
บ่บุ
ปีหน้าก็สิ
นางเอกกุ้งโอ้ยนางเอกบีเอามาเข้ากล้องแหน่ย่างไว้หลายเข้านำแหน่เป็นออกช่องออกหยังนำแหน่
เอ้ย
ให้ออกช่องแคบนำแหน่ไว้เอามันบ่ออกบ่หลมเนาะก็ออกกันนี่ได้ช่องแคบ
วันนี้สถานที่คือป่ามันนะคะ
วันนี้เรามาเดินกับ ปลามันจั่งใด
ป่ามันค่ะ นี่ดิ
ไงทวนๆอยู่บ่มันล่ะนี่
เขาจะเอาเกรดออกเนาะ
ปลาเอามันปลาข่อยติปลามันติ
มันเป็นราคาที่หาเสียมมา
เล่นแน่เล่นแน่เล่นมุกแน่
ป๊าดมื้อนี้มาย่างกับน้องบีประสบการณ์เป็นจั่งใดแหน่เสียงคืนมาไป
เออนี่เอามาเจอฝุ่นอีกนี่เดี๋ยวก็กลับไปเป็นคือเก่า
ใส่แมสร้องเพลงได้อยู่บ่
เอาได้อยู่ติ
เอาลองเบิ่ง
อันใดก็สิเฮ็ดกันวันนี้ตั้งเป้าไว้กินแค่ร้อยเดียวพอ
โอ้มีงบประมาณแต่ละมื้อนำติวันรายรับรายจ่ายติ
เออ อืม
ป๊าด
กินแค่ร้อยเดียวนอกนั้นไปกินข้าวคั่วมันก็ตูดกินเต้นนั่นเต้นนี่ผู้ใดกินก็เฮาก็
โอ้ยเว้าเป็นตาหน่ายเด้อสู้ตูดกินมานะ
เอาผู้ใดกินเฮาก็ย่างไกลสิบ่ฮู้ว่า
โอ้เป็นตาเป็นตาเล่นนำบ่นี่
ไปยืนมึงวะ
เออถ้าทาไปยืนมาเออเฮ็ดหยังเขาก็สิเอิ้นตัวเฮาก็ไปนั่ง
คันคันเขาเขาบ่ชวนก็สิว่าเขาเจ้าแบบว่าบ่บ่มีน้ำใจจั่งซี้เนาะ
เออ แม่นก็สิโอ้ยมีอยู่ติคนบ่เอิ้น
เออสูตรนี้ดีว่ะ
เพิ่นก็สิเอิ้นอยู่ดอกมาเด้อกินข้าวติ
เออย่างไปก็ไปซ่องเบิ่ง
ไปอีหลีติบัดนี้
ไปแล้วครับนั่งลงเลยก็อิ่มยอดอยู่เด้
มี โอ้ยสูไปอีหลีพะนะ
<laughs>
เขาเอิ้นเล่นนำแนวกินเขามีถ้วยเดียวน้อยๆนี่ก็สิกุมกินนำเขาอยู่บ่
เอาถ้าเขาเอิ้นเฮาก็ต้องเป็นมารยาทเฮาก็ต้องกินบ่
เสียมารยาท
โอ้ยเนาะ
เออแม่นคันบ่กิน
สวัสดีครับ
บ่กินเขาเจ้าก็สิว่าเฮาอีกแล้วว่าท่าใหญ่เฮา
ระวังเขาเก็บบัตรเด้อ
อ๋อแม่นหยังนั่นอ๋ออ๋อค่ะเก็บงานฟรีจ้ะงาน
มื้อนี้เรามาย่างกับอั่น
เดี๋ยวกูไปร้านส้มตำ
น้องบีบุษกรน้องกุ้งธินกรครับมีแต่กรกับกรสองกรมาย่างนำกันครับมื้อนี้
โบ้ วัชกร
อือฮึ
อะไรเนี่ย
มาดิมาเดินกับอ่ากุ้งบุษกรกับบีธินกรนะครับ
โอ้
ฮะ
คนละอันคนละอัน
กุ้งกุ้งบุษกรกับบีธินกร สวัสดีครับแหม่บัดนี้สวัสดีครับมัน
สวัสดีครับ
กุ้งบีธินกรครับ
พี่กินอีหยัง
แล้วสองบ่มีบ่
หลายแนวอยู่เด้อ
มี
หลายอย่างอยู่
กินกับก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยลูกชิ้นกับก๋วยเตี๋ยวก็เป็นสองแนวเหรอคือว่ามีแนวเดียว
นี่
มีหลายแนวหลายแนวอยู่
เบรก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 
ลูกกินอิหยังวะเสียงเบรกกินแปลกๆให้ในห้องน้ำเขามีอยู่กุ้งไปไสโอ้ยทางพุ่นก็มีอยู่ทางพุ่นก็มีอยู่ไปห้องน้ำซะก่อน
ห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำเด้เนี่ย
อ่าหมู่เขามาย่างซื้อแนวกินแต่ว่ากุ้งสิไปกินในห้องน้ำนะครับพี่น้อง
ว้ โอ้ไปมาลำจำจาไปตัวสิ
มาย่างหาแนวกินครับพี่น้องตอนนี้ก็มื้อนี้มื้อนี้เราเล่นอยู่เอาบอกพี่บอกน้องแหน่
มื้อนี้อยู่บ้านกกข่าครับ
ตำบล
อำเภอตำบลอั่น
หนองบัวบาน
หนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสะแลน
สรินทร์
สะเรนบ่สะแลนโอ้
เออสรินทร์
โอ้
จังหวัดสรินทร์นะครับพี่น้องสุรินทร์พี่น้องบ้านเฮาดนที่แสดงมาพ้อพี่น้องทางสุรินทร์นะครับมื้อแลงมาให้กำลังใจหลายๆเด้อสำหรับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ วัด นี่เด้โอ้ยบ่ได้เป็นชื่อวัดบ้านกกคานะครับพี่น้องตำบลหนองบัวบานอำเภอ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับพี่น้อง เวทีเรากำลังมาเฮ็ดบุญนำนะครับพี่น้องพระธาตุเพิ่นงามงาม พระธาตุงามงาม นี่บ่ผู้โอ้เตรียมชุดพุ่นแล้วหูอื้อแท้มื้อนี้ ผู้เพิ่นกำลังเตรียมตอนนี้มาทำธุรทำธุรกิจพะนะทำภารกิจส่วนตัวก่อนที่จะ ไปแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ที่ทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับตอนนี้เติมพลังโดยการ
แต่ว่าอันนั้นเรื่องต้องถามเพิ่นว่ามันน้ำไหลบ่
น้ำไหลบ่ล่ะถามเพิ่นเบิ่งก่อนนะ น้ำไหลบ่ นะเนี่ย
เลือด
หน้าวัดไหลไปไปพุ่นปะ โอเคครับ โอ้พี่น้องน้ำบ่ไหลนี่ล่ะประเด็นคือหมอลำไปเล่นไสเขาปิดน้ำไหล
ชีวิตหมอลำ
ป่ามันข้างหลังเสร็จแท้มื้อแลงนี่ครับกวาดมาบ่เหลือดอกอุ๊ยเว้าออกกล้องเพิ่นสิบ่ว่าครับเพิ่นสิบ่มาอ้อมป่ามันไว้บ่บัด แต่ว่าแต่
น้ำในแง่ของเขาอยู่บ่
ว่าแต่ ว่าแต่อย่าไปย่ำป่ามัน
เขาก็ลงมัน
เอาจักล่ะหาเพิ่นแบบว่าสำรวจว่าอั่น กล่องนี้ของผู้ใด
ว่าเขาก็ลง
เอาไปตรวจได้แหม
ลงมันขึ้นซะก่อน ลงมันขึ้นซะก่อน
โอ้ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นติ
<laughs>
อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อพี่น้องเด้อหมอลำใส่ปุ๋ยมันให้มื้อแลงนะครับเพราะว่าห้องน้ำน้ำบ่ไหล <laughs> หมอลำก็เลยใส่ปุ๋ยมันให้
สาธุสาธุสาธุ
ป๊าดพี่น้องวัดเพิ่นงามๆพี่น้องครับสาธุ พอดีเรามาเฮ็ดบุญป๊าด ป๊าดมาเบิ่งใกล้ๆแฮ่งงามอันประเทศอัน พญานาคอ้อมเด้พี่น้องสาธุ พระธาตุเพิ่นงามๆ ได้ระเบียบวาทะศิลป์มาฉลอง งานให้ เขาเจ้าเขาไปไหว้พระแล้วข้างใน เขาไปขอพรนำเพิ่นซะเปียง ใกล้วัน ไปเข้าห้องน้ำแล้วมาขอพรเฮ็ดบุญนำเพิ่นเพราะว่าใกล้วันเกิดแล้วเราก็สะสมบุญนะครับพี่น้อง พุทธะ สาธุ
ใบร้อยสี่ใบร้อย
เอาพี่น้องร่ำลาคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับขออนุญาต
เนาะ
อ่าเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมตัวเข้าห้องน้ำหาแนวอยากแนวกินลุยงานขึ้นนี้นะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องสุรินทร์พี่น้องใกล้เคียงสุรินทร์ศรีสะเกษและก็พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ขอได้มันก็บ่แม่นดอก มาเกี่ยนต่างกันมันบ่